อยากไปแล้วอ่ะป้า
จะจะถึงแล้วเนี่ยลูกเนี่ยเดี๋ยวหม่าม้ายูเทิร์นก็ถึงแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไหนไม่
โอ้ยูเทิร์นอย่าง
ถึงร้านแล้ว
เห็น
นี้นี่โดน
ซ้ายมือไงลูก
ยูเทิร์น
ไหน
โอ้หม่าม้า
ยูเทิร์นอย่างนี้จริงๆนี่โดนแล้วนะเนี่ย
กะเอาตายใช่ไหมหม่าม้ากะแบบว่าตายยกครัวใช่ไหม
ทำไม <chuckles>
หม่าม้าจอดจอดจอดข้างในดีกว่าหม่าม้า
ไปจอดรถดีๆมามา
โอ้ทุกคนเลยโอ้ยโอ้ย
อ่า โอ้ยชน
ป๊าป๊าอยากมีลูกเพิ่มขอโทษไป
อืมเรียบร้อย อ๋อฮะ
ถึงร้านแล้วลูกนี่ร้านนี้ไม่ใช่ร้านนี้
ร้านอ่า
ห้าร้อย
อ๋อ
เข้าเลยร้านนี้เข้าไปเร็วเด็กๆเข้าไปเข้าไปเร็วเด็กๆโอ้ยโมลูกเข้าไปเร็วอุ้ยเฮ้ยเหมือนดาราเลยเมื่อกี้หม่าม้าเหมือนเห็นดาราเดินผ่านเลยอะ
อ้าว มาเลยใจเย็น เดี๋ยวได้ได้ฟรีแบบนั้นก็ได้นะ
อ้าว
ดาราอะไร
เรามานี่
ดาดาราสักเรื่องหนึ่งอะจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อเรื่องอะไร
เอ้า
<laughs> น่าคุ้นๆอะแต่ช่างมันเถอะอ้าว
เอาเอา ดูแลไมค์ก่อนดูแลไมค์ก่อน
นี่อย่ามาเหยียบสิลงมา
มาม้าลูกเอ้ย <laughs> มาม้าลูกไม่ลูก ลงมาข้างล่าง ไม่ได้นะลูก
ป๊าตื่นเนี่ยหรือยังเนี่ย
อะไรนะลูกบอย
ป๊าป๊าป๊าตื่นหรือยังเนี่ย
ป๊าป๊าตื่นแล้วเลือกชุดได้เลยแล้วเจ้าของร้านไปไหนอ่ะ
ก็ของร้านมันโง่หาย
เออเข้าห้องน้ำมั้ง
อุ้ย ทำไมบอยพูดอย่างเงี้ยลูกพูดอย่างงี้
อ๋อ
ขอ
ไม่ได้อุ้ยเธอไม่หล่อ
ขอบคุณครับ
ขอโทษ
จังอ่ะ
ขอโทษครับ
ครับ
ไม่น่าคุ้นๆนะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยคุณผู้จัดการหรือเปล่าไม่ใช่นี่อีกนี่อีกจักรวาลหนึ่งไม่ใช่
ครับผม
อ๋อ
ฮะ
<laughs> ว่าไงครับ
อ๋อ พอดีเช็กเช็กของอยู่ครับ
ไม่ไม่ก็จักรวาลเดียวกันนะ
ว่าไงครับ
อ๋อจักรวาลหนึ่งอ๋ออันนี้คือตกงานแล้วเหรอ
ตกงานปะเนี่ย
<chuckles>
คือคุณออมไม่เอาคุณแล้วว่างั้น
งาน
นั่นแหละสิ
อืม
เออสมน้ำหน้า
เขาบอก
อือ
เฮ้ย
อุ้ย
อ่าครับ
อืม
สมหน้า
ไอ้อย่าไปช็อตฟิล
อ่าแล้วนี่คุณทำไม
เอาเลยครับ
เขาสิ
คุณไม่มาต้อนรับพนักงานเอ้ยไม่มาต้อนรับลูกค้าเลยเหรอครับ
อ๋อ
หืม
อ๋อ นี่เช็กของอยู่ครับ เช็กของอยู่
อ๋อไม่ว่ากันครับให้อภัยวันนี้ผมอารมณ์ดี คือพอดีว่าลูกผมทั้งสามเนี่ยอยากซื้อชุดฮาโลวีนครับ
อืม
ไม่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 สองสองสอง
ฮะ อ๋ออ๋อลูกผมสองคนแล้วก็ภรรยารวม
<chuckles>
ป้าเห็นใครอ่ะ
ผมด้วย
ถ้าหาเรื่อง
หืม
ป้าเห็น
หาเมียใหม่เหรอ
ไม่ป๊าป๊านึกว่าคนนี้เป็นลูกป๊าป๊าเหมือนกัน
เบลไม่ได้มาไง
ฮะ
อ๋อ
แหมเบลไม่ได้มาไง
ใช่ ลูกเบลไม่ได้มา
เอานั้นตายแล้วนี่
ยังยังไม่ตายทำไมลูกพูดอย่างนี้ล่ะเนี่ยเบลอยู่แค่
หึ
อ๋อ
นี้เองเนี่ยหอพักเนี่ย
ทำไม ทำไมพี่บอยเป็นคนแบบนี้
พี่พูดเล่น
ทะเลาะกันเลยทะเลาะกันเลย
ไม่ได้สิต้องห้ามสิ
อ๋อ อ๋อ
ของพ่อกูป่ะเนี่ย
เขา
<laughs> เราพ่อเธอเองเลือกชุดครับมีชุดไหนแบบว่าให้สนใจบ้างเอ้ยให้สนใจคืออะไรวะ
ไม่ คือเราอะต้องเดินไปเลือกดู
อ๋ออ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ไปเลย ไปครับ
คุณคุณนั่งรอก่อนได้เลยครับเดี๋ยวผมสามคนสี่คนจะ
ครับผม
ใส่ชุดนี้ได้ไหม
ดูชุด ชุดนี้ไม่ได้ลูกใส่ยังไงล่ะลูก
โอ
พี่พี่บอ้ยจะไปกองอยู่ในฟางแล้วก็เอาไปทั้งรถเข็นเงี้ยเหรอ
ย
ขอโทษนะครับชุดคนหรือชุดควายเนี่ยตรงนี้เนี่ยบะเอกเลยนี่
ออฟหรือเปล่า
อ๋อมันเป็น prop
ทำไมหมาป้าต้องดุด้วย
ครับ
<laughs> อุ้ยมีแว่นด้วยบอยลูกบอยชอบไม่ใช่เหรอเอาไปเอาไปอวดสาวไงอวดสาวที่โรงเรียนอ่ะ
อ่าเลย
อุ้ย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ขโมยไว้เลยลูกขโมยไว้ไม่มีใครรู้
อ่าเลย
ลูกแบบนี้เหรอ
<laughs> เราขอโทษอุ้ยไม่ลูกดูนี่สิ
อะไรโอ๊ย
เหมือนหมาม้าเลยเนาะ
ไม่เหมือนปลามากกว่า
เอา น่ารักเหมือนหมาม้าไงเนี่ย
ไม่มันไม่ น่ารักอะหน้าตามันน่ากลัว
กูไม่เกี่ยวนะป๊าป๊า
หน้าตามันน่ากลัวเหมือนหน้าป๊าป๊าเลยป๊าลองยืนเทียบ
<laughs>
โอ้
สิเดี๋ยวหนูแชะถ่ายรูปให้ดู
อ้าว อ่ะอ่ะแชะ
<chuckles> สามสอง
อ่ะ เออกูตบปากฉีกเลยไอเวนนี่
<chuckles>
ไปเลือกชุดแล้วก็ไปลองเข้าไปในนี่ลูกเดี๋ยวป๊าป๊ากับมาม่าค่อยลองทีหลังให้ลูกๆเลือกกันก่อนเลยเอาเอาแบบเต็มที่เลย
มาเอาตอนไหน
ป๊าป๊า
ครับว่าไง
จริงๆมันก็ไม่ได้หน้าเหมือนป๊านะ
เออ move on ได้เลยลูกนะไป move on ได้แล้ว
อื ม
อันเนี้ยเหมือนไม้เลย
เออ
โอ้ยขายไหมคะ
หืม
ไม่ขายไม่ได้ลูกมีโอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอ้ใช่
ตุ๊กตาเต็มบ้านแล้วเฮ้ยจะเป็นลังแล้วว่ะเอาอะไรเยอะแยะ
มาจะดุทำไมอ่ะ
ไม่ป๊าป๊าไม่ได้ดูป๊าป๊าบ่นความในใจใช่ไหมหม่าม้า
ไม่
อ๋อ
มามาดูชุดก่อนไหม
หม่าม้าก็ซื้อไม่หยุดเลยซื้อให้ลูกไม่หยุดเลยเนี่ยไอติมซื้อมาอีกแล้วเดี๋ยวพาไปถอนฟันเอาไหม
อืมลูกลูกซื้อเอง
อ๋อเอาเหรออุ้ยลูกมีตังค์ได้ไงอ่ะ
อ่ะให้
อืม
ทำไมเงิน
มาสองร้อย
ให้ตังค่าขนมไง
อ๋อทำไมไม่ให้ลูกบอยบ้างฮะลูกบอยบ่นเนี่ยเอาเอาลูกบอยแล้วทำไมลูกบอยมาขอป๊าป๊าล่ะ
ก็ให้นะ
อ่า
อ้าว
อ่า
อ่าโกหกว่าหม่าม้าไม่ได้ให้ใช่ไหมไม่เป็นไรลูกบอยลูกบอยเป็นลูกรักของป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าให้เพิ่มอีกข้อหาโกหกป๊าป๊ามาต่อเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูเป็นพ่อภาษาอะไรวะเนี่ยเลือกชุดเลยลูก
นั่นดิลูกเราเป็นพ่อคนนะ
ป๊าทำไมชุดมันตัวบักเฮงจังอ่ะ
ลูกก็หาตัวเล็กๆสิ
เพราะมันก็มีไซส์เปลี่ยนอยู่แล้วแค่เลือกที่ตัวที่ถูกใจก่อนไง
ใช่ ค่อยไปค่อยไปขอเขา
นี่นี่นี่มาเอาชุดเอาไซส์นี่นี่นี่
เนี่ยอันนั้นมันก็ไซส์กระกระติ๊ดนึง
เนี่ยมันก็ขโมยชุดนี้มาใส่ก็ได้ไหม
โอ้ย
โอ้โหหนูว่าหนูน่าจะต้องใช้ไฟฉายย่อส่วนของโดเรมอนนะ
ไอ้นี่อันนี้อันนี้เพอร์เจอร์แล้วนะไม้ลูกนะเพอร์เจอร์แล้วนะ
ไม่เอาเรื่องนั้นลิขสิทธิ์แรงไม่พูด
เออเพอร์เจอร์นะ
อุ๊ย อืม
อุ้ยบอยลูกน้องนักเรียนคนนั้นอะสนใจเปล่าฮะไม่อันนี้
ผู้ชาย
อ๋อเอาผู้ชายเหรอ
ไม้ป๊าเรดาร์พัง
ผู้ชายเหรอใช่เหรอ
ไหนวะ
เขาหมายถึงคนละคนเปล่า
ไม่ใช่ผู้ชายเนี่ยคนนี้เนี่ย
อ๋อคนเนี้ยเหรอ
ป๊าป๊าลูก <laughs> เฮ้ยเป็นแล้วเนี่ยวันเนี้ยบอยลูก
ป๊าป๊าลูก
ป๊าป๊า
ว่าไง
เขาไปแล้วอ่ะ
เนี่ย
ว่าว่าไงลูก
ป๊าป๊าหนูอยากได้รองเท้าอันเนี้ย
กดกู
อยากได้รองเท้าอันนี้ไหมลูกสนใจเปล่าเออให้มาม่าซื้อเลยวันนี้มาม่าจัดเต็มมาม่าเลี้ยง
เอา
อืมมัน
เอาม้าจะแท้อีกแล้วอ่ะ
ต้องมาป๊าใช่
ป๊าป๊าไม่แค่สามพันนี่เอามาม่าเอาไปฝากเงินด้วยแล้วก็ซื้อให้ลูกได้เต็มที่เลยแต่ใช้เงินมาม่าก่อนนะแล้วเงินป๊าป๊าค่อยเป็นกรณีหลัง
อ๋อ แล้วไม้ไปไหนแล้ว
อืม
อืม
โอ้
น้องไม้ลูก
ไม้จะ
คุณทุบของทิ้งหมดแล้วเนี่ย
มา
ไม้ลูกโอ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ปรับครับปรับปรับปรับ
มึงเป็นลูกกูหรือเป็นปวกถามจริงเหมือนแม่มึงไม่มีผิดเลย
อะไรนะ
ตอนจีบกันชอบแทะไม้ตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร
ไม่เคยแท้อะไรเลย
อ๋ออ๋อ
หนูหยิบตุ๊กตาไว้เฉยๆแต่ตุ๊กตามันมันมันพังง่ายอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็
หนูไม่ได้มือหนักนะ
มันไอ้นี่ไงลูกมันเอาไว้แค่แต่งโชว์เฉยๆ
เดี๋ยวนะ
ก็หยิบปุ๊บคอหลุดเลยอะ
แล้วทำไมลูกต้องหยิบของคนอื่นด้วยหม่าม้าก็สอนแล้วนี่ว่าห้ามเอาของคนอื่นมาเฮ้ยเงียบรู้แล้วเดี๋ยวกูจ่ายเออกูรู้อีกกูจ่ายให้
ขอค่าเสียหายครับ
<laughs> ให้ไปห้าสิบอ่าลูกไปเลือกชุดเร็วๆไปแล้วจะได้ไปไปเช็ค
ไหนมาได้ยัง
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรอบนี้มันตัวเล็กลงวะไอเวน
อะไรตัวอะไร
อ๋อไม่มีอะไร
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร ป๊าป๊าจำผิดคนเฉย
ป๊าเขาคอสเพลย์
เขาไอ้นี่เขาแต่งเป็นฮาโลวีนแล้วไงลูก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
คน
เฮ้ย
คน
ตัวไล่นี่
คอสเพลย์
มาจากนิทานเรื่องหนึ่งหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เนี่ยมาจากนิทานเรื่องหนึ่ง
นิทานสอนใจหรือเปล่า
ได้
แล้วมึงเป็นใคร
อ๋อ
ไปไม่เมื่อไหร่จะเลือกชุดลูก
มันมัน
หึ
นั่นสิ
เป็นไอ้แก่ที่หลอกกินเด็กอ่ะ
ไม่เขาเขาน่าจะงงว่า <chuckles> ว่าเรามองเขาทำไม
ไม่ไม่เราไปมุงเขาอะเราเสียมารยาทอะ
ใช่เราควรเลือกชุดแล้วก็เปลี่ยนชุดจะได้ตามป๊าป๊ากับหม่าม้าต่อ
เป็นตัวละครที่ ไปมาได้ชุดแล้วไปไปไป
ป้าตำรวจอะป้าทำอะไรผิดหรือเปล่า
มาอีดอกมานี่
เฮ้ยเฮ้ยผมเปล่าขายนะผมไม่ได้ขายนะผมเสพไอ้ยผมก็ไม่ได้เสพนะไม่มีอะไรเล่นกับลูกเฉยๆไปไปเชิญเชิญต่อเลย
มาไปไปไป
มาเร็วเร็วลูกช้าแล้วนะ
ได้แล้วอ่ะ
เนี่ยมันจะเย็นแล้วเนี่ย
มานี่ มานี่มานี่
แล้วมามาไปลองแล้วก็ได้
ได้แล้วเนี่ย
ไปเร็วโมลูกไปนี่ไปมาดูกับลูกๆต่อ
นั่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
มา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 ช่วยลูกๆเปลี่ยนชุดเร็วไป อ้าวคือไม่ให้กูเข้าอ้าวมา
คือมันไม่ต้องเข้าไง
นี่ไงในนี้ก็มีชุดให้เปลี่ยนอีก เลือกได้เลยเนี่ยรองเท้าก็มีอยากเอาอันไหนลองเปลี่ยนดูเลยหยิบป๊าป๊าหันให้ฮะ
อยากได้ไนกี้
ป๊าป๊าเปลี่ยนชุดให้หน่อย
ใน ในโอ้โหไม่ลูกไม่โตแล้วนะ
ใส่ชุดกลับด้านอ่ะป๊ากับสงครามไปเก็บตู้ไม่เป็น
อู้ให้มาม่าจัดการให้มาม่าจัดการให้มาม่าจัดการบอยลูกบอยลูกอยากได้ไนกี้ใช่ไหมขโมยเงินมาม่าอย่าป๊าป๊าก็อยากได้เหมือนกัน
อ๋อไม่ อ๋อ
เดี๋ยวคืนนี้คืนนี้คืนนี้เรามาม่าเผลอก่อน
เย้
โอเคไหม
ได้ได้
หืม
อืม
ได้เลยได้
เมคอัพพร้อมเลยนะ
อุ้ยแล้วทำไมมาม่าแต่งหน้าไวจังอะ
ไม่ป๊ามันมีที่ชุดมา
อ๋อมันเป็นชุดให้เลยใช่ไหมงั้นก็
แล้วมันเป็นแบบขนแกะป๊าแบบ
มาม่าแต่งแต่งให้แต่งให้พี่บอยได้ไหมอ้าวพี่บอยก็เสร็จแล้วนี่แล้วทำไมแต่งไวจังอะ
แบบคอนแทคเลนส์เร็วนะ
ใช่ อามาใส่ทำจัดให้หน่อยตัวมัน
อ่ะมาม่าจัด ไม้ลูกออกไปแกล้งคนอื่นไป
ใส่
ไปเดี๋ยวป๊าป๊าตามไป
แฮ่
ไป
ไม่เอา
ไปแกล้งไอ้นั่นน่ะแกล้งไอ้นั่นน่ะ
อืม
เอาสิลูก
อาจารย์เอ๋
ทำไรอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เอ้ยตกใจได้ปลอมมาก
เอ้ย <laughs> ตกใจเหรอ
ไม่ตกใจแล้วเหรอ
จำได้ครับ
น่าจะ
ชุดอะไรเนี่ย
เออชุดสองสองชุดนี้
แล้วจะใส่ไปเลยหรือเปล่าเนี่ย
คืออ่าเท่าไหร่เหรอครับสองชุดนี้
อ๋อตัวนี้มันแพงหน่อยครับประมาณพันสี่เก้าเก้าครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
พันสี่เก้าเก้า
มันเป็นแบรนด์ครับแบรนด์
อ๋อของแบรนด์เนม
โอ้ย
แล้วแล้วชุดนี้แหละครับชุดอ่าที่ลูกชายคนโตผมใส่ครับ
อ๋อตัวนี้สี่เก้าเก้าครับ
สี่เก้าเก้าเอาสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
มันมันตกมันมันตกเทรนแล้วใช่
อ๋ออ๋องั้นก็พอพอไหวอยู่งั้นไม่ต้องเช่าเนาะหมามา
อืมไม่ต้องถ้าซื้อไปอะไรก็ได้
งั้นเดี๋ยวป๊าป๊าเอาชุดเดียวกับไอ้นี่ได้ไหมลูกชายคนโตได้ไหมแต่ว่าไม่
ก็ ได้ได้ได้
อืมงั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับแล้วหมาม่าหมาม่าเลือกชุดไหนยัง
โอเคครับ
จะเปลี่ยนเลยเหรอเรื่องแล้วเรื่องแล้ว
มามาใส่ชุดอะไรมา
เลือกแล้วใช่ไหมหรือว่าหมาม่าจะเปลี่ยนก่อน
มาไปเปลี่ยนเลยอยาก
เอาเดี๋ยวป๊าป๊าไปเปลี่ยน
อืมค่อยเปลี่ยน
เห็น
ก่อนอ่ะได้
ก็ได้ค่อยเปลี่ยนก็ได้
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเสร็จไปกินแรงก่อนแล้วค่อยไปไปที่เทศกาลโอเคไหม
ขอบคุณครับ
เอางั้นเหรอเขาจะไม่มองว่าเป็นตัวประหลาดใช่ไหม
ไม่หรอกครับหลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อมีอันนี้มาถวายครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
ครับผมเออเสียแล้วเด้อแดกเขาเลย
เออ โอ้ยอย่างเงี้ยเลย
หลวงพ่อหลวงพ่อเดี๋ยวคืนนี้ผมถวายมาม่าไปให้ฉันเพลนะครับ
โอ้ได้ได้ได้
เฮ้ยอาบัตินะเฮ้ยกินตอนคืนน่ะฉันตอนคืนน่ะ มาม้าไอ้ไม้ลูกจะดูป๊าป๊าหรือไงเอาชุดไหนดีอะ
ไม่ดู
มาม้าทำไมมันมีแต่สายเดี่ยวป๊าป๊าไม่ใส่เฮ้ยมาม้ามาดูสิ
โอ๊ย มันก็ไม่มีอะไรเดียวไหมตรงนี้ตรงนี้
มาม่าเข้าไปแต่งให้หน่อย
อ๋อตรงนี้เอาออกไปสิป๊าป๊า
อะ
เออ
เขินออกไป
มาม่ามาม่ามาม่าใส่ใส่ใส่ช่วยให้มาป๊าหน่อย
ไม่ไม่เอา
อิ่มละอิ่มไหมไม่
อิ่ม อิ่มมาก ป๊าให้กินเยอะมากเลยใช่
ได้ไปเที่ยวต่อด้วย จริง
ใช่เงินหม่าม้าไงเงินเอาก็ไม่ดีเหรอลูก
ไปยัดหาอะไรหน่อย อ๋อไม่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 ได้พูดไม่ได้พูดสะบัดเฉยๆไม่ผมพูดเล่นเฉยๆแบบ
งั้นวันหลังป๊าป๊าไม่พาไปกินแล้วนะ ไม่หม่าม้าดูสิดูดูลูกชายคนโตพูดอย่างนี้สิไม่ต้องพาไปกินแล้ว
หยอกหยอกเล่นน่ะ คิดแม่งบอก
<laughs> ครับลูกไปเลยเชิญเลยครับลูกเฮ้ยไปพูดกับป๊าป๊าอย่างนี้ฮะดูไม่เป็นตัวอย่าง
ใจเย็น
ไม่
สิ
ไม่ตอน
อะไรอะ
ไม่มีอะไรลูกไปเราเข้าไปที่เทศกาลเถอะเราไปหลอกคนกันเถอะ trick or treat ไหนขนมอ่ะไหนขนม
เนาะ
นี
โอ๊ยไม่มี
่ มีแต่
เฮ้ยมีเตรียมมาด้วยขโมยใครมาเนี่ยอย่าบอกนะไปขโมยร้านนั้นมา
ไม่เอามา เอามาใส่แม่
เดี๋ยวนะ มันของไอ้นี่ไม่ใช่เหรออีกเทศกาลหนึ่ง
ใช่นี่มัน
นี่มัน Easter egg ไม่ใช่
เออ
เด็กเอา
นี่มันอีสเตอร์ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่คิดมากนะลูก
มันเป็นขนมไง
อ๋อ
ไม่ไม่ นี่ฮาโลวีน
เอ้ยใครตีอ่ะ
โอ้ยทำไมต้องตีพ่อ
มาเปล่า
แล้วทำไมหม่าม้าตีป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าทำอะไรผิดวันนี้ป๊าป๊าอุตส่าห์ทำตัว
ตบยุงเหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้ตีนะเมื่อกี้
น่ารัก อ้าวแล้วใครตีอ้าวเอาแล้ว
น้อง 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 หนู หนู
อ๋องั้นเราเข้าไปที่เทศกาลกันเลยลูกไปไปไปถ่ายรูปกันก่อนมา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 เดี๋ยวป๊าป๊ากดแชร์แชร์แชร์ให้เอ้ยมันมีตากล้องอยู่แล้วนี่มา
ป๊าป๊าดูดีมีเด็กกระโปรงเต็มไปหมดเลย
เอ้ยใจเย็นลูกมานี่เร็วบอยลูกมานี่ไอ้เหี้ยเอาไอ้บอยไปอยู่
กู
ฮะ
ไหนวะ
อยู่นี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เลิกกับลูกกูแล้วนี่ใช่ไหมยังหรือเปล่า
ป๊า ยัง
ยัง
เลิกกับลูกกูเดี๋ยวนี้
เขาบอกว่ายัง
เฮ้ยหน้าคุณคุณนั่งเอาอะ
เฮ้ยไอ้แว่นมึงใครเนี่ยเฮ้ยนี่มันลูกสาวเออไอ
ไม่ไม่
้พ่อ
ฮะ
ป๊าไอ้แก่
ของ
พ่อพ่อ
ป๊าไอ้แก่
เอาก็
พ่อ
นี่ใครเนี่ย
พ่อพ่อมันนี่ใช่
โอ้ย
ป๊าไอ้แก่นี่ใครเนี่ย
พ่อของลูกแจ็ค
แหม
อ้าวแล้วนี่มันลูกของอาจารย์กรรมการไม่ใช่เหรอทำไมหนูมาคนเดียวอ่ะ
ป๊า ป๊า โอ้โห
อ๋อดูเพลงนะ
กูคุยกับใครเนี่ย
ฮะว่าไงลูก
ไม่มีอะไร
อ้าวใครเนี่ย
อ่า อ่า
ไอ้แก่นี่ใครเนี่ยป๊า
สวัสอ่าสวัสดีครับ
เออเฮ้ยมาม่า
อ่า อุ๊ย
นี่นี่
เดี๋ยว
มาม่า
นี่หันหันหันไปดูข้างหลังหันไปดู
ไหน
ถ่ายรูปให้หน่อย
บอยลูกจัดการป๊าป๊าสอนให้เป็นนักเลงยังไงจัดการ
อืม
ออกไปจากน้องคนนี้
โอ้โห
เออ
โอ้ย
มึงอย่าไปบอกนะว่ามึงเป็นลูกกูเนี่ย
ยังไม่รู้จักค่ะไม่รู้จัก
อ่าสวัสดีครับเออเป็นตากล้องใช่ไหมครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้พวกเราสามสี่คนได้ไหมครับ
อ่า อ่าเออเอออ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่
หน้าคุ้นๆเนาะ
อ่า
เป็นอ่า
อ่า
เจ้าของงานครับ เป็นเจ้าของงาน
อ๋อ งั้นวานถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับวานแชร์แชร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ว่าหน้าคุณคุณไหม
อ่ะอ่ะได้ครับได้ครับ
ใช่คุ้นๆแต่ว่า
คุณนะคุณ
แต่ว่าจะทำเป็นจำไม่ได้แล้วกันเนาะเพราะมันเป็นเทศกาลมาเร็วๆลูกๆมาเร็วๆเร็วๆ
ช่างมัน
มาทำหน้าทำหน้าเหมือนจ้าตายครับ
ไม่ไม่นั่งข้างหน้าลูกไม่นั่งข้างหน้า
เดี๋ยวเราแล้วไอ้นี่เกี่ยวอะไรอ่ะ
ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวข้าง
เฮ้ยมึงมั่วบ้านงานอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอถ่ายแค่ครอบครัวผมก่อนนะ นะ
เดี๋ยวเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ออกไปก่อนขอถ่ายแค่ครอบครัวผมก่อนนะมา
เช็คออกก่อน
ไม่ลูกมานั่งตรงกลางป๊าป๊านี่มาตรง เนี่ยระหว่างขาป๊าป๊า
ครับ
เฮ้ยทำไมวันนี้หล่อจังเลย
เอานะ
เอ
เอานะเอานะ
อน่ารักที่สุด ไม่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 ใช่นั่งตักนั่งข้างพี่บอยไปไประหว่างกลางไงระหว่างกลางลูก
นั่นมันมันมา
เออนั่งตักกูก็ได้อ่ะนั่งตักกูก็ได้ลูกนะ อ่ะ
โอเค เอาละครับ
ครับผม
สามสองหนึ่ง เรียบร้อยครับ
อ่าครับผมอ่ะ ไปไปหาอะไรกินกันลูกไปกินขนมกันต่ออะไรอีกกันลูก
ครับ
เนี่ยคนเนี้ยเนี่ยไอเนี่ย
ทำไม
เขาไปไหนอะหนูเห็นเขาวิ่งจ้อนแจ้นเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะลูก
พ่อทำงานพ่อไปทำงาน
พ่อไปไหนอะ
ฮะ
ฮะ
เด็กตีกันเหรอ
นั่นสิ
พูดไม่รู้เรื่องเลย
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมึงพูดภาษาไทยได้ไหมอ่ะ มึงคุยกันภาษาอะไรเนี่ย
มีวุ้นแปลภาษาไหม
เออมีวุฒิแปลภาษาไหมฮะบอยลูก
อะไร
ไม่มี
เอาออกมาจากกระเป๋าสิ
ป้าตั้งใจฟังสิเดี๋ยวป้าก็ฟังออก
อ่ะ
ไม่ไม่ได้ฟังกูฟังมันสิ
อะไรของพวกมึงเนี่ยฮะเฮ้ยแล้วคนนี้คือใครอ่ะ
เอาผมเป็นผู้จัดงานร่วมกันครับ
แล้วทำไมคุณต้องใส่หน้ากากด้วยอ่ะ
ถอดหน้ากาก
ถอดหน้ากากเดี๋ยวนี้
เออผมผมผมก็สงสัยครับผมก็สงสัย
สงสัยถอดหน่อยถอดหน่อย
ถอดหน่อย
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 ถอดถอดถอดหน้ากากถอดหน้ากาก
ถอดแล้วถอดแล้วไม่ถอดแล้วใช่ไหม
ถอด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 
โอเคโอเค
ถอดเลย
เฮ้ย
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 อู้
เฮ้ยเฮ้ยมันคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไอ้ไอ้เจ้าภาพมันคือยังไงเนี่ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้
อ้าว
ผมเพิ่งรู้
เอาใส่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 
คืนก่อนใส่คืนก่อน
โอเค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 
เฮ้ย
เออ
เออ
เอ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ตัวไรนี่
นี่คุณดูการ์ตูนอยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่ถามก่อนเป็นเป็นผีแช่เปล่า
เปล่าเป็นขนนะ
ดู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 ข้างๆดูข้าง
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
เฮ้ย
อย่ามาเรียกกูป๊าป๊ากูมีลูกแค่สามคน
ๆเออ
มาม้าไปไปหาขนมกินก่อนดีกว่าไปไปดูว่ามันมีอะไรน่ากินบ้างมาเร็วบอยลูกไอ อีไม้ลูกมานี่ลูก
อยู่ไหน
ป๊าป๊าอยู่นี่เร็ว
ไอ้หนูอยู่วิ่งลัดสวนลูก
ๆอันนี้อะไรอะหมาม้ามันคืออะไรอะ
ไหน
ใครเป็นเจ้าของอะอันเนี้ย
โอยจาเปล่าโอยจา
วันนี้
อะไรอ่ะไปเล่นกันเถอะ
ตรงนี้ใคร
คล้ายๆคล้ายๆผีแม่แก้วอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นแบบไอ้
อ๋อ
อ๋อไม่เล่นน่ะไม่อยากเล่นน่ะ
อ้าวก็ไม่ก็ไม่ต้องเล่นติ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
หาพ่อ
มันไม่มีขนมหรอ
ตุ๊กตาวูดู
ไม่มีขนมเหรอครับ
ขนม เหมือนจะหมดแล้วครับมีไอหัวฟ้านั่นเมาครับ
อ้าว ไอเวนนี่
เอ้า
<laughs> หยอกหยอกหยอก แล้วมันมีอะไรน่าไปไหมหมาม้าหมาม้าบอกว่าที่นี่มันไอ้นี่ไม่ใช่หรอที่นี่ดังไม่ใช่หรอขอบใจมากวันหลังไม่ต้องนะไอเด็กเวนอ่ะไม้ลูกบอยลูกนี่อ่ะมานั่งกินกันนี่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 อ่านี่นี่นี่
อ้าว
เอ้ยแล้วคนนี้คือใครอ่ะ
ใครเนี่ย
คนไหน
น้องสาวใครอ่ะ เอ้า แล้วถอยไป ใครอ่ะ
ไม่รู้
แล้วทำไมเขามองบอยลูกบอยอ่ะลูก
รู้จักเหรอ
อืม
อีหนูผมมานี่ซิเร็วอุ้ยหน้าสวยซะด้วย มานี่เร็ว
นี่
เขาคือใคร
ไม่ไม่นะเพื่อนครับเพื่อนเพื่อน
ไม่บอยจะจมูกบานบอยโกหกลูก
จมูก
จมูกว่ะ
เหมือนม้าเลย
เออเวลาเวลาโกหกจะชอบจมูกบานกันทั้งคู่เลยทั้งแม่ลูกกันเนี่ย
เธอวันนี้ได้เธอ
คืออะไรไม่เข้าใจนี่คืออะไร มาม่า
คืออะไร
มาม่าก็รู้เหรอมาม่าปกปิดป๊าป๊าเหรออ้าว
งงเหมือนกันอันนี้คืออะไร
คืออะไรอ่ะไหนไปแอบฟังสิ
คนไหนเหรอ
คุยกับแม่เขาก่อนไป
อ้าวพี่สาวไม่ได้เจอกันนานเลย
ไม่ลูกไม่ปกปิดป๊าป๊ากับมาม่าเหรอ
อะไรเหรอ
นี่คือแฟนของพี่บอยใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกป๊าป๊าภูมิใจในตัวลูกมากเลยในลูกได้แฟนสวยขนาดนี้เนี่ยขอไลน์ได้เปล่า เอาก็ก็คุยกับลูกแฟนไงแบบมีอะไรก็ปรึกษาป๊าป๊าได้
ไปหรือเปล่าบ้า
ฮะ
ไปลองคุยกับแม่เขาก่อนไหม
อ่าอ่าอ่า
แม่มาม่า
อ่าว่าไง
มาดูมาดูลูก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 
ไม่สะใภ้ก็เขยอ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อลูกเขยใช่ไหมเข้าใจแล้วอ่าเอาใช่ด้วยโอเค
มาม่ามาม่านี่แฟนผมเองนี่ ไม่อยากเป็นลูกเลยทันที
โอ้โห
ไม่ก็ เอาติดคุกซะด้วยดิ
ลูกเขยเป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ
นั่นสิ
อ๋ออ๋อบอยบอยเป็นผู้หญิงนี่เนาะ
ใช่บอยบอยลูกเราเป็นผู้หญิง
นั่น
มาม่าว่าไงนะ
อย่าตีพ่อตีแม่นะเป็นเปรตนะอย่าตีนะไม่ดีนะลูกอ้าวเป็นเปรตหลวงพ่ออยู่ไหนฟ้อง
เป็นไททัน
อันนี้คือคุยอะไรกันนะฮะแล้วนี่หนูอยู่มอะไรจ๊ะ
เอ่อเท่า บอยเลยค่ะ
มห้าเหรอ
ใช่
อุ้ยทำไมตัวเล็กน่ารักจังอ่ะ
แน่นอน แน่นอน
เลิกกันยัง
แน่นอนด้วย หรือความจริงแอบกินเด็กแล้วพาแล้วแล้วหลอกว่ามห้าเนี่ยฮะ
นั่นสิ
ไม่ไม่ไม่ค่ะอยู่อยู่มห้า
ไม่ไม่อยู่ห้อง
อยู่มห้าอ่ะงั้นเดี๋ยวไปไปไปหาอะไรกินก่อนไหมหรือว่ายังไงบอยลูกจะไปกินไอติมกับป๊าป๊าไหมที่บอกตอนนั้นน่ะ
เอ่อยังไงก็ได้
ก็เนี่ยพาพาแฟนลูกไปด้วยไงพาทุกคนไปเลยเนี่ย
ทุกคนครับ
ครับผม
ทุกคนอ่าทุกคนครับอ่างานงานจะเลิกแล้วครับ
ฮะเพิ่งปิดแล้วเหรอเพิ่งมาเองนะ
เขามาช้าไงเขาไป
อ่า
ใช่ครับมันมันมันดึกแล้วครับ
อ๋อได้ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปพิธีปิดเลยก็ได้ไปบอยลูกมาเร็วแล้วหนูชื่ออะไรจ๊ะ
เอ่อชื่อรูบี้ค่ะ
รูบี้โอ้โหมานี่เร็วมาหาปั๊ปปี้มาเร็ว
อย่าไปฟังป้าเขานะป้าเขาบ้า
เอ่อ
อ่าอ่าทุกทุกคนยืนตรงแถวตรง
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำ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 
ทั้งหมดทำความเคารพตะเบะ
และไม่บ้าที่ยืนกันหมดเลย
เอา
อ่ามาฟังเขาเก่าพิธีปิดงาน
อ่ะลูกเอาโอเค
เรามาคนสุดท้ายใช่ไหมเราเลยมานั่งฟังคนเดียว
ใช่แล้วหมามา
โอไปโอไป
ยังไงก็ขอบคุณอ่ะยังไงก็
มีแต่ไอ้พวกไม่เต็มที่ขึ้นไปเนี่ย
ไม่สิละ
อ้าวโดนผมปะเนี่ย
ผมขอโทษครับผมขอโทษ
มึงจะมึงจะแรงทำไม
เจ็บเฉย
เชิญต่อได้เลยครับเชิญต่อได้เลยครับ
โอเคครับ ก็สำหรับการในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับ
ครับ
ยังไงก็เดินทางโดยสวัสดิภาพครับขับรถขับลากันให้ดีๆนะฮะ
ครับ
ก็ Happy Halloween ครับทุกคน
ครับ สวัสดีครับ
ผม
ก่อนไปหนูหนูอยากไอ้เนี่ย
ให้พูด Happy Birthday กูตบปากนะ
ไป
หนูอยากหนูอยากเห็นเขาถอดหัวอีกรอบ
ถอดหัวอีกรอบไหมถอดหัวอีกรอบถอดหัวอีกรอบ
เออมาเพื่อน
ถอดหัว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 
แล้วมึงมึงบอกความจริงกันนะ
เนี่ย
โอเค
ไม่เชื่อ
ผมคือผีตัวจริงนะคุณลุง
โอเคเกี่ยไปได้
เอาไปดิวิ่งบอยลูกทางนี้บอยลูกรถอยู่ไหนเฮ้ยมามารถรถรถเฮ้ยอันนี้มันคือมันหลอกพวกเราเหรอเฮ้ยไปเร็ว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 เอาเฮ้ยเอาแล้วมามาเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยพวกมึงใครเนี่ยมามาทางนี้ตามตามมาทางนี้พาไปทาง
มองดูฉันได้ไหมนะเธอ ฉันนั้นชอบเธอ ลองมาคุยกันไหมฮะเธอ ก็ฉันนั้นชอบเธอ ก็ฉันนั้นมองแล้วยิ้มไป คล้ายท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ อยู่ในสี่ห้องของฉันคือหัวใจ ทั้งหมดก็ให้เธอ ฉันแค่จะสารภาพในเรื่องความรักหวานหวาน